โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะ Artmander Thailand นะใน Minecraft กับผมอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็อยู่กับ world เก่าๆของเรานะฮะจำได้ไหม world นี้ ผมจะมาเริ่มซีรีส์ใหม่นะ เราจะมาสร้างรถกัน มาสร้างยานพาหนะนะฮะ รถขายไอติม จริงๆมันคือรถบ้าน มันกลายเป็นรถขายไอติม รถคลาสสิกนะ เราเคยสร้างรถกันมาแค่2คันเองใช่ไหม โอเค ซีรีส์นี้เราจะสร้างกันเป็นกระตักเลยนะฮะ ทั้งรถทั้งเรือทั้งเครื่องบินนะครับผม เพราะว่าผม อยากจะหยุดการสร้างบ้านนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะมาสร้างต่อใน world นี้แหละ นะฮะ อุปกรณ์ของเรานะ เอ้ย เดี๋ยวผมลืมบอกไปวันนี้ผมจะสร้างรถ บรรทุกนะครับผม ก็ อุปกรณ์ก็มีตามนี้ฮะ นี่จะเปลี่ยนสีก็ได้ฮะ หรือจะไปใช้นี่ก็ได้ ผมใช้นี่ดีกว่า ใช้เป็นหินสีพวกนี้ก็ได้นะครับผม จริงมันคือ clay แข็งนะ มันเขียน hardened clay นะ ซึ่งบล็อกนี้มันเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ Minecraft นะครับ พูดจริงๆ เอา อันนี้ไหม อันนี้ดีกว่า ก็ปุ่ม ไม่มีต้อง มีหลายอย่างนะครับ ก็ตอนที่ผมเห็นมานะฮะ อัปเดต Minecraft ในเนี่ย โทรศัพท์นะ Minecraft Pocket Edition นะ มีโรเบสโตนมาแล้วผมเห็นอยู่เวอร์ชัน 0.13 ใช่ไหม เมื่อจะเป็นเวอร์ชัน1 จุดสักที โอเคครับ เราจะมาเริ่มสร้างกัน จะเอาระยะห่างแค่นี้ก็ได้นะ จริงๆแล้วควรจะกว้างกว่านี้แหละ แต่ว่า พื้นที่ไม่เอื้ออำนวยนะ โอเคครับ สร้างล้อห่างกันบล็อกหนึ่งนะ ตรงนี้3บล็อก ตรงนี้3บล็อกนะครับ ใช้ slab นะ ตรงนี้มาอีกนะครับ เราจะทำหัวรถพ่วงก่อน ตรงนี้2บล็อกนะฮะ ตรงนี้เข้ามาอย่างนี้แล้วก็ออก ผมไม่ได้สร้างรถมานานมากพูดจริงๆ เราใช้หินสีทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย แล้วก็จะได้แบบนี้นะ ติด item frame ไว้นี่หน่อย ตรงนี้ครับ ล้อเราสมัยก่อนเราจะใช้ปุ่มนะฮะ ตอนนี้เรามีวิธีใหม่นะฮะ ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าใช้ปุ่มเหมือนเดิมอะ แบบนั้นเหมาะกับพวกรถธรรมดามากกว่า แล้วก็สร้างตรงนี้ครับ ขอบข้างหลัง สร้างนี้ ก็จะได้หัวรถพ่วงนะยังไม่เสร็จ แท็บดอไว้นี่นะครับ จริงๆเราจะสร้างให้มันเป็นหลายๆแบบเลย คือมันไม่มีข้อตายตัวครับ เพราะว่ารถพ่วงมีตั้งหลายแบบนะหลายยี่ห้อใช่ไหม ซึ่งมันไม่ตายตัวจะเปลี่ยนมุมไฟจะเปลี่ยนอะไรก็ได้นะ มันไม่ผิดอ่ะ จะเปลี่ยนเอากระจกมาไว้ข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะกลายเป็น อะไร มันก็ได้อยู่ดีฮะมันก็ไม่ผิดอยู่ดี จะแบบนี้ก็ได้ เอ้ากำกดผิดช่างมัน ทำหลังคานะครับผม ใช้สลับนะฮะ อุปกรณ์เราใช้น้อยมากเลย เราก็จะได้เป็นหัวรถพ่วงแบบนี้นะฮะ จะเอาแบบ1หรือแบบ2ก็ได้นะครับผม ไม่ได้อะไร ไม่ต้องเครียดกับมันนะ ตูเหล็กเลย จบ ปุ่ม <laughs> แล้วอย่าลืมกระจกมองข้างนะครับผม ตู้เหล็กทิ้งไป กระจกมองข้าง ปึ๊บ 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 เรียบร้อย เราก็จะได้รถพ่วงที่มีกระจกมองข้างใหญ่เกินนะฮะ กำ ได้ละ ทีนี้เข้ามาจะออกยังไง ผมมีวิธีหนึ่ง จะไม่ได้ว่าเคยสอนไปหรือยัง น่าจะยังนะ เราติดรางไว้นี่นะครับ แล้วก็ เอาไม้คาร์ดมา แล้วก็นั่งซะ สมมุติว่าคุณขับอยู่ก็แล้วกัน ไปไหนไม้คาร์ด <laughs> มาทำอย่างนี้ได้นะครับผม เป็นวิธีที่ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นใน Minecraft Pocket Edition สมัยก่อน สามารถที่กดทะลุกระจกได้ เดี๋ยวนี้คงกดไม่ได้ละ ซึ่งมันเป็นที่รู้สึกสนุกมากเลยเวลาได้ขับเครื่องบินเจ็ตแล้วนั่ง Minecraft ไปด้วยเนี่ย โอเค เราเอานี่ ตรงนี้ไว้ สมมติที่ขับมีอยู่แค่นี้จริงๆ <laughs> เดี๋ยวอะไร จะออกจากที่นี่ยังไง กำ โอเคครับ เราก็สร้างตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะมาสร้างตัวพ่วงข้างหลังนะฮะ ทิป นี่เรียกว่าอะไร ทิป y แท็บ ทริป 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 y แต่เราจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือทิป y จะสามารถสร้างไม่ได้ ต้องสร้างบล็อกติดกับพื้น ซึ่งมันอนาถเกิน เอ๊ะ ช่างมันเถอะ ไม่ต้องใช้ก็ได้ฮะ คอนเทนเนอร์นี้ผมก็ไม่ค่อยจะ แนะนำเท่าไหร่ให้มัน เทียบรถแวนแล้วรถพ่วงดูเล็กมากเลย เพราะผมว่าเราเปลี่ยนรถพ่วงจากรถพ่วงที่เป็นหัวรถพ่วงเป็นรถพ่วงขนาดเล็กดีกว่า ไว้คราวหน้าผมจะสร้างแบบใหญ่ๆกว่านี้ให้ด้วยกันนะ เพราะว่า รู้สึกเหมือน มันจะนี่ไปหน่อย เขาเรียกว่าอะไร มัน จะเล็กไปสำหรับผมอะ ลองขยายดูแล้วก็เปลี่ยน โอ้ lag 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 frame rate drop ไม่ใช่คำว่า lag นะ ต้องอินเตอร์หน่อย frame rate drop โอ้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  กระตุกขั้นสุดยอดครับ เกิดอะไรขึ้น ถือว่าไม่มากก็แล้วกัน แต่มัน frame rate drop อยู่ดีฮะ โอเคครับผม ก็คงจะทำเท่านี้แหละ ก็ได้รถพ่วงที่ดูหน้า <laughs> หน้ามัน ไม่ค่อยจะเท่เท่าไหร่ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ไปท้ายหน่อยไหม ท้ายหน่อย โอเค เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้สามารถที่จะติดตู้คอนเทนเนอร์ได้นะฮะ แต่ว่า เอาไว้คราวหลังแล้วกัน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ก็เจอกันอีกที อาทิตย์หน้านะฮะ หรืออาจจะมีรายการมาขั้นก็ได้ ใครจะไปรู้นะฮะ เพราะว่าผมโทรศัพท์ผมมันถ่าย ด้วยโปรแกรมที่ผมคิดว่าจะถ่ายได้ มันถ่ายไม่ได้นะครับผม เวอร์ชันมันเก่าไปนิดนึง ก็โอเคครับ เจอกันอาทิตย์หน้านะฮะ อยากให้สร้างอะไรก็อย่าลืมเม้นต์นะฮะ หรือมาทาง Facebook ก็ได้นะครับผม เจอกันครับ ลืมปุ่ม